สวัสดีครับ พบกับผมหมีเหงา Channel กันอีกครั้งนะครับ วันนี้อยู่ในเกม Diablo สาม Challenge Rift ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง Trinity of Nightmare Barbarian นะครับ เรามาดูของกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างเนาะ ก็หลักๆเลยเราจะมี Stone Gauntlet แล้วก็อันอื่นก็จะเป็นพวกดูดเลือด และเราต้องเดินใส่ Hexing Plank of Messiah นะครับ ประมาณนี้ ส่วนสกิลหลักๆที่เราจะใช้ก็จะมี Frenzy Ground Stomp Avalanche Threatening Shout Call of the Ancient Whirlwind นะครับ ส่วนของที่อยู่ในคณะคิวก็จะมีที่น่าสนใจคือ Bastion Review ที่จะทำให้ Frenzy Stack สิบ รอบ เพราะฉะนั้นจะไม่มีไอเทมคอมโบอะไรทั้งสิ้น หลักๆเลยก็คือวิ่งใส่แล้วก็คอมโบนะครับ คอมโบเอง เราไปเล่นกันเลยดีกว่า ไป
Remember that a different path will yield different results.
โอเค เมื่อเราเข้ามานะครับ ให้เราใช้ Ground Stomp โอเค อันนี้มาจากตัวของ
This will be a good battle.
ไอ Hellfire Ring นะครับ ให้เราใช้ Avalanche ช่วยในการ damage นะฮะ สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังคือเราติด Stone Gauntlet เนอะ เพราะฉะนั้นเรามีโอกาสที่จะแข็งตลอดเวลา ใช้ Whirlwind ในการช่วยทำ damage ได้ แต่หลักๆแล้ว damage เราจะอยู่ที่ Frenzy นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะใช้ Threatening Shout ในการช่วยมัน เอ่อ ช่วยมอน ช่วยให้มอนมาตีให้เราได้นะฮะ นิดๆหน่อยๆ เป็นกิมมิค แต่หลักๆเลยผมว่าใช้ Ground Stomp Avalanche แล้วก็ Threatening Shout ช่วยบ้าง ครับประมาณนี้
Bul-Kathos guide my hand.
ดีที่ตอนณตอนนี้ดูเหมือนทรงแมปจะเล่นง่าย โอเค ไป Ground Stomp ดึงมอนเข้ามา แล้วก็ถ้าเจอพวก Elite ก็ใช้ Avalanche เพื่อที่จะเร่ง damage ให้จบ Elite ไวนะฮะ ข้อดีคือ
Die!
เราใช้ Pain Enhancer เนอะ ซึ่งจะทำให้ตัว damage ของเราที่เป็น primary damage คือ damage Frenzy อ่ะค่อนข้างแรง ทำให้เราเคลียร์มอนได้ไวขึ้นนิดนึงนะฮะ ถ้าเกิดเจอม็อบเยอะๆก็ Ground Stomp เลย โอเค ถ้าเกิดเราอยากได้พวกก็เรียก The Gang เราเข้ามานะฮะ The Gang Call of the Ancient Ancient โอ้ยพูดอะไรเนี่ย
Your flesh is weak.
โอเค
Need more time.
เนี่ยครับ อย่างที่เห็นพอเราใช้ ตัวของ Frenzy จะค่อนข้าง damage แรงมากเนี่ยครับ ขึ้นทีเลยเนาะ แต่เราจะเดินช้านิดนึง ก็พยายามเรียก เนี่ยครับ รวบมอนเข้ามาเรื่อยๆ แล้วถ้าเกิดสมมติว่านี่อย่างนี้ติดชาม ก็ให้มันตีกันเอง เราก็เดินเลย
Back to hell, dog.
โอเค จริงๆใช้ Frenzy อย่างเดียวเลยก็ได้นะฮะ เนี่ย เราค่อนข้างสบายนะ กับการใช้ Frenzy เดิน
I'll taste your fear.
โอเค ลง map ต่อไปกัน มา ด่านเริ่มเดินยากขึ้นเรื่อยๆ ที่เราเดินช้าลงเพราะ Stone Gauntlet นะฮะ ให้เพื่อนช่วย ให้เพื่อนช่วย
The ancients smile on me.
ผมว่าทางที่ดีที่สุดพยายามหามอน elite นะฮะ ตีน่าจะเร็วกว่า การค่อยๆมาตีพวกม็อกเนี่ยอาจจะช้าไปนิดหนึ่ง โอเค ได้ไอ้นี้ด้วย
I'll taste your fear.
ตัว Lighting ชื่ออะไรนะ เอ่อ Conduit เออ จำไม่ได้ โทษครับ โอเค เนี่ย เราก็เดินไล่มอนไปเรื่อยๆนะฮะ มารวบ มา
The ancient.
The Rift Guardian approaches.
โอเค โอ้ย อ้าว ตายละ โอเคครับ คร่าวๆ ประมาณนี้ หลักๆแล้วก็คือใช้ Frenzy เดินลุยได้เลยนะฮะ มันเหมือนจะยาก แต่ก็ไม่ได้ยากมาก หลักๆแล้วจะเป็นการเดิน map มากกว่า ซึ่ง map ครั้งนี้ ค่อนข้างง่ายพอสมควร เพื่อนๆก็สามารถเข้ามาเล่นได้นะครับ หากใครชื่นชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook หมีเหงา Channel ด้วยเนอะ ซึ่งในเพจหมีเหงา Channel เนี่ยก็จะมีการไลฟ์เกม ซึ่งผมจะไลฟ์เกมกันเกือบทุกวันนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ